สวัสดีครับ พี่น้องๆ เอฟ ซี สุภูสุคนนะครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศอีกส่วนหนึ่งนะครับผมในการมาทำงานต่างประเทศนะครับ มีแรงงานไทยหลายๆคนหลายๆท่านนะครับ มาบางคนก็ย้ายงานมานะครับ บางคนก็ยังอยู่หม้องเก่านะครับ หาพื้นที่ที่มีค่าแรงที่ดีขึ้นนะครับผม แต่อาจความลำบากอาจสิหนักกว่าเก่านะครับ แต่ก็บ่เป็นหยังเพื่อที่เราสิได้กลับบ้านเร็วๆ เป้าหมายของคนเราคือเงินนั่นล่ะ
เดียว
เฮ้ยมื้อเช้านี้ก็ออกมามื้อนี้ก็ออกเมียคือเก่าบัดนี้เมียแล้ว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 
เรามาเอาข้าวเขาให้ข้าวเขาซื้อ
เราย่านลูกน้องบ่มีเงินค่า
เอาข้าวเขา
ตามมากไหน
นะ
ฝนตกแล้ว
บ่ตบเลย
บ่ตกเบิดมื้อ
เออบ่ตบบ่ตบ
บ่ตกเลยมื้อนี้โอ้ยครับตัดมาฉากนี้นะครับผมอันนี้ก็เป็นฉากที่เราเดินทางกลับมาถึงห้องพักนะครับ
อ่าบ่ตบ
ฝนก็ยังคงตกอยู่คือเก่าเหมือนเดิมนะครับ อากาศก็หนาวนะครับ แม่คะนิ้งก็ตกนะครับผมเรียกว่าลูกเห็บนะครับลูกตามแล่นพาฝนเข้ามาอันนี้อยู่ห้องพักนะครับนะครับตัดมาอีกมือใหม่นะครับผมนี่เป็นบรรยากาศในการแพ็คนะครับแพ็คสตรอเบอรี่นะครับเฮาออกไปเก็บฝนหยุดก็ออกไปเก็บนะครับพอฝนตกเฮาก็กลับเข้ามาแล้วก็มาช่วยกันแพ็คนะครับจะมีคนแพ็คอยู่สองคนนะครับเจ้าหน้าที่ที่เพิ่นรู้จักหน้างานนะครับในการแพ็คกิ้งมีใช่นะครับ
ว่ามายะ
แล้วก็บาลาบายอีกคนหนึ่งนะครับบาบายุ่นนะครับคัดลูกสวยๆงามๆนะครับแพ็คกิ้งไปเพื่อที่จะนายจ้างจะได้เอาไปส่งให้ลูกค้านะครับผมเพราะเป็นสินค้าที่มีราคานะครับมีทหารชัยนะครับทหารชัยก็แพ็กกิ้งนะครับวันนี้ทหารชัยฝากติดตามช่องทหารชัยนะครับชัดชัยคลิปร้อยล้านวิว
เจ้าคิดตามข่อยบ่
ตอนนี้ก็ packing เสร็จสิ้นนะครับ
นี่ค่ะ โทรหานนนุ่นนี่ค่ะที่จะมีเรื่องคุยกับนนนุ่นเนี่ย นี่ค่ะ ถ้าจะถามเมียเก่าข้ามันดูดีเม็ดเนี่ย ฮะ ถามถามเมียเก่ามาวินโดนจับกี่เม็ดเนี่ยใครโทรไป นะ เมียโดนจับว่ะ
ครับในฉากนี้ก็จะเป็นฉากที่ อ่าเมื่อ แม่ใหญ่บ่มานะครับ แม่ใหญ่บ่มา ส่วนพี่โทนี่นะครับแล้วก็ลูกน้องหลายๆคนก็สินั่งนอนแบบสบายใจเลยนะครับเพราะว่า แม่ใหญ่เลา มีอ่าญาติหรือว่า my family ของแกนะครับ เกิดอุบัติเหตุนะครับ แม่ใหญ่ก็จะบ่มาเฮ็ดงานสองมื้อนะครับไปงานศพนะครับ ลูกน้องก็สินั่งแบบสบายนะครับปกติครับแม่ใหญ่มาสิบ่ได้อยู่แนวนี้นะครับพี่น้องครับผม อันนี้เป็น ถือว่าสบายแรงนะครับ พ่อใหญ่ก็เอาของไปส่งลูกชายแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นให้สิทธิ์อ่าลูกน้องนะครับได้พักผ่อน บ่าวเบนก็นอนหลับสบายใจลูกพี่ยกมือสองนิ้วไอ้สบายหลายมื้อนี้เพิ่นว่า ประมาณนี้นะครับผม ครับผมก็จะรวบรวมภาพคลิป บรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับผม บางช่วงบางตอนนะครับที่ ถือว่าบ่ได้เฮ็ดงานนะครับเพราะว่าเป็นเวลาที่ อ่าฝนตกนะครับผมก็เลย พากันพักผ่อนนะครับผม เป็นบรรยากาศสวนสตรอเบอรี่นะครับผม หลายไร่นะฮะ เป็นพันกว่าร่องนะครับผมฝากไว้ส่ำนี้ครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ